เสียงปืนหลายนัดที่ดังขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2544 ณ พระราชวังนารายันหิติที่อยู่ใจกลางกรุงกาฐมัณฑุ ประเทศเนปาล ส่งผลให้พระบรมวงศานุวงศ์ 9 พระองค์ รวมถึงกษัตริย์พิเรนทรพีรพิกรมสาหเทวะ และสมเด็จพระราชินีไอศวรรยาราชยลักษมีเทวีสาหะ เสด็จสวรรคต ภายหลังต่อมาทางสำนักพระราชวังประกาศว่า โศกนาฏกรรมดังกล่าว เกิดจากการที่มกุฎราชกุมารดิเพนทรา เป็นผู้ทำพระแสงปืนลั่น ในขณะที่สมาชิกพระราชวงศ์กำลังร่วมกันเสวยพระกรยาหารค่ำ ก่อนที่องค์มกุฎราชกุมารจะทำพระแสงปืนลั่นถูกพระองค์เองในเวลาต่อมา แต่แหล่งข่าวหลายแห่งรายงานว่าสาเหตุที่แท้จริงอันเป็นแรงกระตุ้นให้มกุฎราชกุมารกระทำการเช่นนี้ ก็เพราะว่าพระองค์ทรงวิวาทกับพระมารดาในเรื่องที่พระองค์ต้องการเสกสมรสกับสตรีจากตระกูลรานา แล้วเกิดบันดาลโทสะขึ้นภายใต้ฤทธิ์ของน้ำจันทร์ ซึ่งภายหลังก็ทรงกระทำอัตนิวิบากกรรม ซึ่งทำให้มีพระอาการในขั้นโคม่า และเสด็จสวรรคตในวันที่ 4 มิถุนายนปีเดียวกัน อย่างไรก็ตามในระยะเวลา 3 วันนั้นก็ทรงอยู่ในตำแหน่งสมเด็จพระราชาธิบดีดิเพนทราพีรพิกรมสาหเทวะ สืบราชสมบัติต่อจากพระบิดาตามกฎมนเทียนบานที่ร่างขึ้นตั้งแต่ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศา หลังจากการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชาธิบดีดิเพนทราพีรพิกรมสาหเทวะ ทางการเนปาลต้องถวายการแต่งตั้งให้เจ้าชายชยาเนนทระ พระอนุชาของอดีตกษัตริย์พิเรนทรา ซึ่งมิได้ประทับอยู่ในกาฐมัณฑุขณะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชาธิบดีคยาเนนทระพีรพิกรมสาหเทวะ สืบราชบัลลังก์ในเวลาต่อมา แต่เนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าว สร้างความระส่ำระสายให้กับการเมืองของประเทศเนปาลเป็นอย่างมาก หลายฝ่ายจึงตั้งข้อกังขาว่าพระองค์อาจมีส่วนในการสังหารหมู่พระราชวงศ์ก็เป็นได้ ทำให้พระองค์ทรงทำการยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลเนปาล ทำให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยสิ้นสุดลง โดยทรงเป็นทั้งพระมหากษัตริย์ นายกรัฐมนตรี และผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อปกครองประเทศโดยพระองค์เองแต่เพียงผู้เดียว เป็นเหตุให้เกิดแรงต้านมหาศาลจากประชาชน ภายหลังทรงสละราชสมบัติอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2551 เนื่องจากสภาร่างรัฐธรรมนูญแห่งเนปาลได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศจากรูปแบบราชอาณาจักรมาเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตย การสิ้นสุดของราชวงศ์สาแห่งเนปาลอาจไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีใครคาดเดามาก่อน หากย้อนกลับไปยังเหตุการณ์เมื่อในราว 200 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าปฤถวีนารยันสาหะ ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สา ผู้รวมชาติเนปาลจากความอ่อนแอและการถูกแบ่งแยกการปกครองของสหพันธรัฐมัลละ ว่ากันว่าคำสาปราชวงศาเริ่มจากเมื่อครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จออกไปทำศึกครั้งสุดท้ายกับราชรัฐในหุบเขากาฐมัณฑุทัพของพระองค์ได้เสด็จผ่านป่าและพบกับฤาษีตนหนึ่งเข้าโดยบังเอิญตำนานเล่าว่าอันที่จริงแล้วฤาษีตนนี้คือองค์เทพเจ้าจำแลงกายลงมาซึ่งในศาสนาฮินดูระบุไว้ว่าให้ถวายน้ำนมให้ท่านและพระเจ้าปฤถวีก็ได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดฤาษีรับน้ำมนต์ที่พระองค์ถวายไปดื่มก็จริงแต่ไม่ได้กลืนผ่านคอลงไปกลับบ้วนลงภาชนะที่ใส่น้ำนมนั้นแล้วยื่นกลับไปยังพระเจ้าปฤถวีนารยันสาหะให้พระองค์ดื่มซึ่งพระองค์ก็ทรงปฏิเสธไปมิหนำซ้ำยังทรงราดนมไปที่มือของฤาษีจนหมดทำให้หกออกมารดนิ้วพระบาทของพระองค์ทั้ง10 นิ้วเช่นกันการกระทำของพระราชาทำให้ฤาษีบรรลุแก่โทสะแล้วกล่าวสาปแช่งด้วยเสียงอันดังว่าหากแต่พระองค์จะทรงดื่มน้ำนมนั้นก็จะได้รับพรที่บันดาลทุกสิ่งแต่เมื่อพระองค์กระทำการเช่นนั้นก็เท่ากับว่าราชบัลลังก์จะสิ้นสุดเท่ากับจำนวนนิ้วพระบาทที่นมหกราดรดเสีย หากนับว่าพระเจ้าปฤถวีนารยันสาหะเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกสมเด็จพระราชาธิบดีพิเรนทรพีรพิกรมสาหะเทวะที่เสด็จสวรรคตจากการต้องพระแสงปืนของพระราชโอรสก็คือพระมหากษัตริย์ลำดับที่10ของราชวงศาแต่จะเป็นเพราะผลจากคำสาปของเทพอวตารลงมาในร่างฤาษีทั้งหมดแน่หรือหากมองย้อนไปในประวัติศาสตร์ประเทศเนปาลก่อนหน้าที่จะสถาปนาราชวงศาและก่อตั้งประเทศเนปาลขึ้นเป็นที่รู้กันว่าก่อนหน้านั้นบรรพบุรุษของพระเจ้าปฤถวีนารยันสาหะได้ตั้งถิ่นฐานในเขตโกรคาซึ่งมีพระราชวังเดิมอยู่ปัจจุบันพระราชวังเดิมรายล้อมไปด้วยวัดและภายในเป็นที่ตั้งของวัดโกรขากาลีซึ่งเป็นวัดที่สถิตของพระแม่กาลีผู้เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามในความเชื่อของชาวโกรคา เช่นเดียวกับวัดศักดิ์สิทธิ์โดยทั่วไปของศาสนาฮินดูก็จะมีพื้นที่ต้องห้ามที่ไม่ยอมให้คนที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าไปไม่ว่าคนคนนั้นจะใหญ่โตสักเพียงใดวัดโกรขากาลีก็เช่นกันที่มีห้องที่เรียกว่าวายุโคธาที่เชื่อกันว่าเป็นบริเวณที่กักเก็บพลังเหนือธรรมชาติบางอย่างเอาไว้ว่ากันว่าสมเด็จพระราชินีไอศวรรยาก็พยายามจะดั้นด้นที่จะเข้าไปในห้องให้ได้ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมปีเดียวกันกับที่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมและหลังจากนั้นเพียง7วันพระองค์ก็เสด็จสวรรคตพร้อมกับสมาชิกพระราชวงศ์พระองค์อื่นๆจากนั้นต่อมาช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2550 ห้องดังกล่าวก็จำเป็นต้องเปิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อสมาชิกรัฐสภานามว่า ดร.ดิลลีราชสามา เดินทางไปทำภารกิจในพื้นที่ และแวะเข้าไปในวัดโกรขากาลีตามที่ได้ยินได้ฟังจากบรรดานักบวชเกี่ยวกับเรื่องของการพยายามเสด็จเข้าไปในห้องต้องห้ามของสมเด็จพระราชินีไอศวรรยา เนื่องจากตนเองเป็นคนใหญ่คนโตในแวดวงการเมือง เจ้าหน้าที่จึงขัดเสียไม่ได้ ก็จำเป็นจะต้องเปิดให้เข้าไป และเย็นวันเดียวนี้เองที่ดร.ดิลลีเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลัน และเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาล ทั้งที่ผู้ติดตามกล่าวยืนยันว่าดร.ดิลลีเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายดีเยี่ยมกว่าคนในวัยเดียวกันเสียด้วยซ้ำ ทั้งยังเป็นคนที่เอาใจใส่สุขภาพของตนเองอยู่เสมอ เหตุการณ์การเสียชีวิตกระทันหัน จึงเป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างยิ่ง หลายคนถึงกับพูดว่าเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับห้องแห่งความลับที่พรากชีวิตผู้ที่พยายามเปิดมันไปถึง2คน เป็นสิ่งเดียวกับที่เกิดขึ้นเมื่อคณะของลอร์ดคานาวอนพยายามเปิดสุสานของฟาโรห์ตุตันคาเมนแห่งอียิปต์ยังไงอย่างนั้น